ผมเชื่อว่านรกสวรรค์ไม่มีจริง เป็นแค่ของหลอกเด็กเท่านั้น นี่จ้ะ เราจะเชื่อตอนเป็นหรือ
เห็นตอน
จะไปสู่ตอนเป็นหรือจะไปสู่ตอน
ตาย
ดีนะจ๊ะ วันๆผมถึงใช้ผมคิดอย่างนั้นวันๆผมถึงใช้ชีวิตอย่างประมาท ทั้งเหล้าเบียร์บุหรี่ ผมมาลองหมดไม่มีเหลือเลย สักวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องหมดออกไปจากโลกใบนี้เนี่ย เมื่อโลกตั้งมาใหม่ๆก็ไม่มีสิ่งนี้ นี่นะจ๊ะตอนยุคตั้งกับ แต่มามีในภายหลัง ตกลงว่าโลก วิวัฒนาการ
หายนะ
หรือหายนะ ทางวิทยาศาสตร์เขาคิดอย่างนะ พุทธศาสตร์อีกอย่างนะ วิทยาศาสตร์เขาบอก สิ่งมีชีวิตต้องวิวัฒนาการจากเล็กๆเรื่อยๆกระทั่งไปเป็นลิง จากลิงก็มาเป็นคน อะไรบรรพบุรุษเราจะขนาดนั้น คือจาก ของที่ ไม่มีคุณภาพเนี่ยมาสู่สิ่งที่มีคุณภาพเนี่ย แต่ ของ ผู้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดนี่นะจ๊ะ โลกนี้ เริ่มต้น นี่นะจากจุดที่เจริญและเสื่อมลงมาด้วยกิเลส นี่ความโลภความโกรธความหลงนี่ เสื่อมลงมาเรื่อยๆเลย จากยุคแรกที่ยังไม่มีลิง มีแต่พรหมลงมาเกิด นี่เนาะ เพราะว่ากลิ่น หอมหวนของง้วนดินเครือดินเลย หอมไปถึงเทวโลกพรหมโลก ในระดับที่ทนไม่ไหวอภัสราพรหมใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ต้องลงมาเนี่ยตามกลิ่นมาเลยโอ้สุด <laughs> หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ <laughs> ลงมาเลย เล็งมาเลยชมพูทวีปนี่นะโอ้ <laughs> นี่นะ นี่จ้ะ รันยุคนั้นสวยงามมาก ไม่มีเพศ
เออ
เพราะเป็นพรหม
ครับ
ผู้หญิงไม่มี นี่นะจ๊ะ ไม่ต้องไปกินผลไม้อะไรเลยเด็ก ไม่มีนะ
ไม่มี
เป็นพรหม เราต้องไปศึกษาเรื่องพรหมกันอีกแต่วันนี้เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน